สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง I Spit on Your Grave ปี สองพันสิบ เป็นภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญ เกี่ยวกับเรื่องราวของนักเขียนสาวสวย ที่ไปเก็บตัวเขียนนิยายในบ้านสวน แต่กลับเผชิญกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ร่วมกันขืนใจเธออย่างโหดเหี้ยม เธอจึงลุกขึ้นสู้และแก้แค้นทีละคนอย่างสาสม เจนนิเฟอร์ ฮิลส์ นักเขียนชาวนิวยอร์กได้เดินทางไปที่ลุยเซียนาเพื่อเขียนนวนิยายเรื่องที่สองของเธอ ระหว่างทางเธอได้แวะไปเจอกับเออที่ร้านค้า ซึ่งเขาเป็นผู้มอบกุญแจและบอกทางไปยังที่พัก แต่ระหว่างทางเจนนิเฟอร์เริ่มไม่มั่นใจกับถนนหนทาง เลยจอดที่แวะที่ปั๊มน้ำมันเพื่อขอความช่วยเหลือ ที่นั่นเธอได้เจอกับจอนนี่ หนึ่งในพนักงานที่คอยแนะนำทางให้ แต่ระหว่างนั้นเขาก็พยายามจะแตะเนื้อต้องตัวเธอ ทำให้เธอเผลอกดปุ่มฉุกเฉินที่พกมาเองโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งเสียงของมันทำให้จอนนี่ตกใจจนเผลอทำน้ำหกออกจากถัง และถูกแอนดี้กับสแตนลีย์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานหัวเราะเยาะกันสนั่น เมื่อเจนนิเฟอร์ขับรถออกไป จอนนี่ก็มีท่าทีผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด หลังจากการเดินทางที่ยาวนาน ในที่สุดเจนนิเฟอร์ก็มาถึงบ้านสวนที่เธอจะต้องอยู่อาศัย เมื่อเข้าไปแล้ว เธอก็รีบจัดวางข้าวของต่างๆอย่างเรียบร้อย พร้อมปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ ในวันรุ่งขึ้น เจนนิเฟอร์ได้นอนพักผ่อนที่ริมทะเลสาบอย่างสบายอารมณ์ ระหว่างนั้นเธอได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่เมื่อพลบค่ำเสียงนั้นก็โดดแล่นเข้าสู่โสตประสาทอีกครั้ง ขณะที่นั่งอยู่หน้าบ้านทำให้เธอไม่ค่อยสบายใจมากนัก เจนนิเฟอร์จึงเดินเข้าไปดูที่โกดังเก็บของใกล้ๆ แต่ก็ไม่เจออะไร นอกจากขวดยาพิษ เธอเลยกลับมานั่งทำงานที่หน้าบ้านเหมือนเดิม แต่ดันเผลอทำน้ำหกใส่เสื้อผ้า เจนนิเฟอร์จึงเข้าไปในครัวเพื่อล้างตัว โดยไม่รู้เลยว่ากำลังมีใครบางคนที่กำลังตั้งกล้องแอบถ่ายเธออยู่ ขณะที่เธอสวมเพียงชุดชั้นในอยู่ในบ้าน วันรุ่งขึ้น เจนนิเฟอร์ออกไปวิ่งออกกำลังกายในป่า และสะดุดตากับบ้านร้างหลังหนึ่ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงเข้าไปสำรวจข้างในเล็กน้อย ซึ่งเป็นแค่บ้านที่ว่างเปล่า มีเพียงอ่างอาบน้ำเก่าๆใบหนึ่งเท่านั้น เมื่อไม่มีอะไรที่น่าสนใจ เธอจึงใช้ชีวิตประจำวันต่อไป เมื่อกลับมาถึงที่บ้าน เจนนิเฟอร์พบว่าทั้งอ่างล้างหน้าและชักโครกของเธออุดตัน จึงรีบโทรหาช่างประปาทันที จากนั้นไม่นานแมทธิว ช่างซึ่งมีปัญหาทางจิต และผู้ติดอ่างก็มาแก้ปัญหาท่อน้ำของเธอได้สำเร็จ เจนนิเฟอร์จึงโผล่เข้ากอดและจูบเขาด้วยความเอ็นดู ทำให้เขารีบวิ่งออกจากบ้านด้วยความเขินอายทันที ภายในป่า แอนดี้ สแตนลีย์ และจอห์นนี่ได้พากันไปเที่ยวเล่น และล่านกอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั้น แอนดี้ก็ได้ทำการบันทึกภาพเอาไว้ด้วยกล้องวิดีโออยู่เสมอ จากนั้นไม่นานแมทธิวก็มาถึงและเล่าเรื่องเจนนิเฟอร์ให้คนอื่นๆฟัง จอห์นนี่ไม่ค่อยเชื่อนัก จนกระทั่งสแตนลีย์ช่วยยืนยันด้วยวิดีโอที่เจนนิเฟอร์สวมชุดชั้นในเดินอยู่ในบ้านในยามค่ำคืน ทางด้านเจนนิเฟอร์ที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ถูกรบกวนด้วยเสียงอันน่าสยดสยองรอบๆบ้าน เมื่อออกไปหาต้นตอ เธอก็พบเพียงศพของลูกนกที่หน้าประตูบ้าน แต่ทันทีที่กลับเข้ามาในบ้าน ก็เห็นว่าแล็ปท็อปของเธอเปิดอยู่ พร้อมฉายให้เห็นภาพถ่ายของสามหนุ่มที่เคยเจอในปั๊มน้ำมัน เธอมองภาพนั้นด้วยความหวาดกลัว จนในที่สุด พวกเขาก็เผยตัวออกมาจากการแอบหลบอยู่ภายในบ้าน ชายทั้งสามพากันคุกคามเจนนิเฟอร์จนเธอรู้สึกกลัว ก่อนที่จอห์นนี่จะเรียกให้แมทธิวเข้ามามีส่วนร่วมในแผนการครั้งนี้ด้วย จอห์นนี่เป็นหัวโจกในการข่มขู่เจนนิเฟอร์ให้ทำสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อเธอไม่ยอม เขาก็จับตัวเธอไว้และยัดกระบอกปืนเข้าปาก พร้อมชักเข้าชักออก คล้ายกับการร่วมเพศ ระหว่างนั้น จอห์นนี่พยายามบังคับให้แมทธิวดูเหตุการณ์และสแตนลีย์คอยบันทึกวิดีโอเอาไว้ จากนั้นแอนดี้ก็เข้ามากระทำกับเธอ เพียงแต่เปลี่ยนจากกระบอกปืนเป็นขวดเหล้า ทันใดนั้นเจนนิเฟอร์จึงรวบรวมความกล้า คว้าขวดที่พื้นมาทุบเข่าของแอนดี้อย่างแรง ก่อนจะฉีดสเปรย์พริกไทยเข้าที่หน้าเขา และพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าไปในป่า จนเจอเข้ากับสตอชนายอำเภอประจำท้องถิ่นที่มาพร้อมกับการติดตามของเออ เธอเล่าถึงสิ่งที่พบเจอให้พวกเขาฟังทำน้ำตา สตอชจึงทำให้เธอใจเย็นลง ด้วยการแสดงตำแหน่งการงานของเขา และรับปากว่าจะช่วยเหลือ พร้อมทั้งบอกให้เออกลับบ้านไปก่อน จากนั้นสตอชได้ขับรถพาเจนนิเฟอร์ไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อถึงหน้าบ้าน เขาตะโกนเรียกหาคนร้ายอย่างกล้าหาญก่อนจะเข้าไปค้นในบ้าน และสอบปากคำเจนนิเฟอร์ไปด้วย เมื่อเธอกล่าวออกมา เขาก็เริ่มไม่พอใจที่เธอกล่าวหาคนที่เขารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆ จากนั้นสตอชก็บังคับเจนนิเฟอร์ให้หันหน้าออกไปทางหน้าต่าง และค่อยๆสัมผัสร่างกายเธออย่างลามก เผยให้เห็นว่าเขาเองก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของคนกลุ่มนั้นเช่นเดียวกัน จากนั้นเขาจึงเรียกทุกคนเข้ามาทำให้เจนนิเฟอร์หมดหนทางที่จะต่อสู้กับผู้ชายถึงห้าคน ท้ายที่สุด พวกเขาก็บังคับให้แมทธิวขืนใจเจนนิเฟอร์จนสำเร็จ โดยสแตนลีย์ยังคงบันทึกวิดีโอทุกเหตุการณ์เอาไว้ หลังจากนั้นเจนนิเฟอร์ตื่นขึ้นมา และพยายามพาร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรง ทั้งยังเปลือยเปล่าหนีเข้าไปในป่า แต่กลับพบว่าคนกลุ่มนั้นดักรอเธออยู่ แอนดี้ได้ลากเจนนิเฟอร์เข้าไปใกล้แอ่งน้ำและกดหัวเธอลงไป ขณะที่เธอนอนอยู่บนพื้น สตอชได้ขืนใจเธออีกครั้ง หลังจากที่กลุ่มชายชั่วได้ผลัดกันกระทำชำเราเธอจนหลับไป เจนนิเฟอร์ก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในสภาพร่างกายเปลือยเปล่า เปรอะเปื้อนไปด้วยกลิ่นโคลน เธอลุกขึ้นเดินเข้าไปในป่าอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจริงๆ เธอเดินไปจนถึงบนสะพาน โดยชายทั้งห้ายังคงเดินตามเธอมาติดๆ ขณะที่สตอชกำลังจะยิงเธอ เจนนิเฟอร์ก็ทิ้งตัวลงไปในน้ำ กลุ่มคนร้ายพยายามหาตัวเธอ แต่ก็ไม่เจอร่องรอย พวกเขาจึงเลือกที่จะทำลายหลักฐานทั้งหมดทิ้งไป หลังจากเรื่องราวอันโหดร้ายทั้งหมด สตอชก็กลับไปที่บ้านเพื่อใช้ชีวิตกับภรรยาและแชสซิตี้ลูกสาวตัวน้อยของเขาราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะนำกุญแจบ้านไปคืนให้กับเออในวันรุ่งขึ้นโดยอ้างว่าเจนนิเฟอร์หนีไปเอง หลายสัปดาห์ผ่านไปกลุ่มเด็กปั๊มยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติสุขยกเว้นแมทธิวที่รู้สึกสำนึกผิดและปลีกวิเวกไปใช้เวลาอยู่ในป่าวันหนึ่งแมทธิวก็เริ่มเห็นภาพหลอนว่าเจนนิเฟอร์จ้องมองเขาอย่างน่าสยดสยองจึงได้คิดว่าเธอตายไปแล้วและกลายเป็นผีที่มาหลอกหลอนในขณะที่แอนดี้กับจอนนี่กำลังดื่มกันอย่างสำราญก็เห็นสแตนลีย์วิ่งมาอย่างหน้าตาตื่นเพื่อบอกว่ากล้องวิดีโอของเขาถูกขโมยไปทั้งๆที่ยังมีเทปบันทึกภาพเหตุการณ์วันนั้นอยู่ด้วยจอนนี่โกรธหนักจึงพุ่งเข้าไปทำร้ายเพื่อนอย่างแรงในยามค่ำคืนที่เขากำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านจอนนี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างนอกจึงลองออกไปดูและเห็นแต่ศพนกวางอยู่หน้าบ้านเขาจึงเตะมันออกไปให้พ้นก่อนจะกลับเข้าบ้านแต่แล้วเสียงนั้นก็ยังคงกวนใจเขาเขาคว้าปืนออกมาเขาเริ่มแปลกใจเมื่อเห็นว่าศพนกกลับมาวางอยู่ที่เดิมแต่ก็พยายามไม่ใส่ใจแต่จากนั้นเขายังคงได้ยินเสียงอีกจึงรีบออกมาดูหน้าบ้านและก็พบว่ามีรองเท้าซึ่งเป็นของเจนนิเฟอร์วางไว้อยู่ในขณะเดียวกันสตอชเองก็กลับถึงบ้านและพบว่าเทปบันทึกวิดีโอของสแตนลีย์ถูกส่งเป็นพัสดุมาถึงบ้านเขาแต่ก็โล่งใจที่อย่างน้อยลูกเมียของเขายังไม่เคยเปิดดูเขารีบขับรถไปหากลุ่มวัยรุ่นทันทีเมื่อพวกเขาได้คุยกันก็เริ่มคิดว่าอาจเป็นฝีมือของแมทธิวก็ได้และเพื่อไม่ให้ความลับแพร่งพรายสตอชก็ได้เข้าไปสังหารเออขณะที่กำลังล่าสัตว์อยู่ในป่าเพราะเออเป็นคนเดียวที่เห็นว่าเขาตามเจนนิเฟอร์ไปที่บ้านทางด้านของแมทธิวยังคงกังวลกับภาพหลอนและกลับไปที่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อนั่งสำนึกผิดทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเจนนิเฟอร์เรียกหาเขาเขาจึงเข้าไปในบ้านและเผลอตกบันไดล้มลงขณะนอนอยู่บนพื้นเขาก็มองเห็นเจนนิเฟอร์นั่งอยู่ตรงโซฟาจึงค่อยๆคลานเข้าไปหาตามคำเชิญชวนของเธอเขาเอาแต่ขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับสิ่งที่เคยทำเจนนิเฟอร์จึงทำทีเป็นปลอบใจเขาก่อนจะใช้เชือกรัดคอจนแมทธิวหมดสติไป ทางด้านแอนดี้กับสแตนลีย์พยายามตามหาตัวแมทธิวจนไปเจอเข้ากับบ้านร้างกลางป่าแอนดี้จึงเข้าไปดูข้างในขณะที่สแตนลีย์สำรวจอยู่รอบนอกจนในที่สุดก็ไปเจอเข้ากับเจนนิเฟอร์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขารีบเดินเข้าไปหาเธอทันทีทำให้เผลอเหยียบกับดักที่เธอวางไว้ก่อนจะเรียกหาแอนดี้ด้วยความเจ็บปวดเมื่อแอนดี้ตามเสียงเรียกเขาก็ถูกตีจนสลบก่อนสแตนลีย์จะถูกตีเช่นกัน จากนั้นไม่นานเจนนิเฟอร์ผูกสแตนลีย์ไว้กับต้นไม้และถ่ายเขาด้วยกล้องวิดีโอก่อนจะนำศพหนูมายัดใส่ปากเขาทำให้เขาอาเจียนออกมา ขั้นตอนต่อไปเธอก็นำเบ็ดตกปลามาเกี่ยวเปลือกตาของเขาให้เบิกโพลงขึ้นและควักเครื่องในปลามาป้ายทั่วหน้าเขากลิ่นคาวปลาได้เรียกให้ฝูงกามารุมจิกร่างของสแตนลีย์จนในที่สุดเขาก็เสียเลือดจนตายส่วนแอนดี้นั้นตื่นขึ้นมาในห้องโทรมๆเขาถูกมัดมือมัดเท้าและวางคว่ำหน้าลงบนไม้กระดาน สองสาม แผ่นเหนืออ่างอาบน้ำน้ำถูกเติมลงไปในอ่างเรื่อยๆขณะที่เจนนิเฟอร์เดินเข้ามาใกล้แอนดี้ขอร้องให้เธอปล่อยเขาไปแต่เจนนิเฟอร์กลับกดหัวเขาลงน้ำอีกครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนจะเทน้ำกรดผสมลงไปในน้ำและหยิบไม้กระดานออกหนึ่งแผ่นแอนดี้จึงต้องใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดในการต้านไม่ให้ร่างของเขาจุ่มลงไปในน้ำแต่ในที่สุดเขาก็ทำไม่ได้และค่อยๆถูกน้ำกรดกัดกร่อนใบหน้า วันต่อมาเจนนิเฟอร์แวะไปที่ปั๊มน้ำมันที่จอห์นนี่นั้นทำงานอยู่เธอนุ่งกระโปรงสั้นเพื่อยั่วยวนเขาแต่เมื่อเขาเข้ามาใกล้เธอก็ตีเขาอย่างแรงและพาตัวเขาไปที่บ้านร้างจอห์นนี่ตื่นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดไว้กับเพดานโดยไม่ได้สวมเสื้อผ้าสักชิ้นเลยเขาเริ่มรู้สึกทรมานมากขึ้นหลังจากเจนนิเฟอร์ค่อยๆถอนฟันเขาออกทีละซี่จ่อปืนเข้าไปในปากเขาเช่นเดียวกับที่เขาเคยกระทำเธอทั้งนั้นยังใช้กรรไกรตัดหญ้าตัดของลับของเขาออกและยัดมันเข้าไปในปากเขาและไม่นานจอห์นนี่ก็ตายไปเพราะเสียเลือดมากและแล้วเจนนิเฟอร์ก็ดำเนินมาถึงเป้าหมายสุดท้ายของเธออย่างสตอชซึ่งเขาได้รับโทรศัพท์จากภรรยาของเขาว่ามีครูของลูกสาวมาเยี่ยมบ้านก่อนที่จะได้ยินเสียงของเจนนิเฟอร์ผ่านทางโทรศัพท์เขาจึงรีบขับรถกลับบ้านทันทีและพบว่าเจนนิเฟอร์ได้นำตัวลูกสาวเข้าไปแล้วเขาออกตามหาไปอย่างที่ต่างๆก่อนจะถูกเจนนิเฟอร์ซึ่งแอบอยู่ในรถตีหัวจนสลบไปเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งโดยพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านร้างแถมยังมีปืนไรเฟิลยัดอยู่ในทวารหนักจากนั้นเจนนิเฟอร์ก็เผยตัวออกมาพร้อมเผยให้เห็นว่าแมทธิวยังมีชีวิตอยู่เธอได้ผูกเชือกไว้ที่มือของแมทธิวซึ่งเชือกนั้นโยงเข้ากับไกปืนในตัวของสตอชหากแมทธิวขยับชายทั้งสองก็ตายไปพร้อมกันทันทีสตอชจึงเอาแต่ร้องขอชีวิตแต่เจนนิเฟอร์ก็ไม่สนใจเธอออกไปหน้าบ้านเพื่อรอคอยผลลัพธ์จากนั้นไม่นานแมทธิวก็ตื่นขึ้นมาและอาการตื่นตระหนกของเขาเองก็ทำให้เขาเผลอลั่นไกออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อได้ยินเสียงปืนเจนนิเฟอร์ก็ค่อยๆฉีกยิ้มออกมาเพราะการแก้แค้นของเธอได้สิ้นสุดลงแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Even Lambs Have Teeth เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นหญิงสองคน ที่ถูกลักพาตัวไปเพื่อจัดทารุณกรรมในกลางป่า และเมื่อเธอหนีมาได้ พวกเธอเนี่ยก็เริ่มลงมือแก้แค้นทุกคนที่ทำกับพวกเธอ เรื่องราวเริ่มต้นมาด้วยหญิงสาวสองคนที่เป็นเพื่อนรักกัน อย่างเคที่และก็สโลน พวกเธอตั้งตารอจะไปเที่ยวด้วยกันในเมือง หลังจากทำงานในฟาร์มมาจนสามารถเก็บเงินได้มากพอควร เช้าวันรุ่งขึ้นเจสันลุงของเคที่ที่เป็นตำรวจนั้น ก็ได้ขับรถพาพวกเธอไปพักผ่อนที่บ้านแฟนของเขา เมื่อได้ออกมานอกฟาร์ม ทั้งสองคนก็ตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่มากๆ สโลนก็เลยเสนอว่าควรจะมีการปลอมชื่อไว้ตอนที่อยู่เมือง เธอจะใช้ชื่อตัวเองว่าเฮเธอร์ ส่วนทางฝั่งของเคที่นั้นก็ให้ใช้ชื่อว่าริบลี่ วันต่อมาเจสันก็พาพวกเธอไปส่งที่สถานีรถบัสเพื่อเดินทางกลับไปที่ฟาร์ม ด้วยความที่เขาเป็นตำรวจ เขาก็เลยเตือนให้สองสาวน่ะส่งข้อความมาหา ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น และก็ให้พวกเธอน่ะเขียนรหัสลับต่อท้ายในการส่งข้อความทุกครั้ง โดยรหัสลับจะเปลี่ยนไปทุกวัน อย่างวันนี้ใช้คำว่า Apple หลังจากที่ลุงน่ะขับรถออกไป ทั้งคู่นั้นก็ไปนั่งรอในคาเฟ่ เพราะว่าอีกหนึ่งชั่วโมงนั้นรถถึงจะมา เมื่อเข้าไปเนี่ยก็เจอกับสองหนุ่มที่พยายามจะเข้ามาหาพวกเธอ และนั่นก็ทำให้พวกเขาได้นั่งโต๊ะร่วมกัน สองสาวเนี่ยก็เลยบอกชื่อปลอมตัวเองไป จากนั้นสองหนุ่มเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคู่พี่น้องที่มีชื่อว่าเจดและก็ลูคัส สองพี่น้องเนี่ยก็ชวนพวกเธอขึ้นรถเพื่อจะไปที่ทำงานของพวกเขา ตอนแรกเคที่เนี่ยก็ไม่เต็มใจมากนัก และก็พยายามจะห้ามสโลนไว้แบบเงียบๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสองสาวเนี่ยก็ไปกับพวกเขา แต่ว่าทันใดนั้นทุกอย่างก็เริ่มแปลกไป เมื่อเจนั้นขับรถผ่านฟาร์มที่เคที่และก็สโลนทำงานอยู่ สองสาวเนี่ยก็เริ่มสงสัยขึ้นมา เมื่อถึงที่หมาย หญิงชราที่เป็นแม่ของเจและก็ลูคัส ก็ได้ออกมาต้อนรับ และก็พาพวกเขาเนี่ยเข้าไปในบ้าน เมื่อเข้าไปแล้วเคที่นั้นก็ได้รับข้อความจากลุงของเธอ เธอเนี่ยก็เลยตอบกลับว่าทุกอย่างปกติดี และทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้จิบชาแล้วก็กินพายเข้าไป ไม่นานสองคนน่ะก็เริ่มมีอาการตาพร่ามัว แล้วตอนนั้นพวกเธอก็รู้เลยว่าถูกวางยา เมื่อรู้แบบนั้นพวกเธอก็เลยรีบหนี แต่ว่าก็ไม่สามารถจะหนีไปได้ เพราะว่าถูกลูคัสและก็เจสนั้นทุบจนสลบไป ก่อนจะแบกพวกเธอกลับมาที่บ้าน วันต่อมาเคที่และก็สโลนก็พบว่าพวกเธอน่ะสวมเพียงแค่ชุดชั้นในแล้วก็ถูกล่ามโซ่ไว้เข้ากับตู้คอนเทนเนอร์ แถมก็ยังโดนทิ้งไว้กลางป่าด้วย ทันใดนั้นเจคก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกกับพวกเธอว่าจะต้องอยู่ที่นี่ โดยพวกเขาจะเตรียมของสำคัญอย่างเสื้อผ้า เตียงนอน และก็ห้องน้ำไว้ให้ หลังจากสองสาวใส่เสื้อผ้าเสร็จ บอริสหัวหน้าของเจคก็ได้มาเช็คโทรศัพท์ของพวกเธอ เพื่อไม่ให้มีใครรู้เรื่องที่พวกเขาน่ะทำ และเขาก็จับได้ว่าเคที่กับสโลนนั้นโกหกเรื่องชื่อ และก็บังคับให้เคที่นั้นบอกรหัสนั่นมา เธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าแอปเปิล บอริสก็เลยแกล้งส่งข้อความหาเจสันว่าทั้งสองคนสบายดี หลังจากนั้นเคที่กับสโลนก็ถูกบังคับให้อาบน้ำกลางแจ้ง โดยฝักบัวแบบชั่วคราว แต่ว่าทันใดนั้นนายอำเภอก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับปืนในมือ สองสาวก็เลยพยายามจะขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ว่านายอำเภอเนี่ยกลับไม่ทำอะไรเลยแถมก็ยังขืนใจเคที่ด้วย และหลังจากนั้นนายอำเภอเนี่ยก็ออกไป สโลนเนี่ยก็พยายามจะปลอบเคที่ ขณะเดียวกันเจสันที่อยู่ในตัวเมืองนั้นก็รู้สึกกังวล เพราะข้อความที่เขาได้จากเคที่นั้นยังคงใช้รหัสเดิมแบบเมื่อวานอยู่ ทั้งฝั่งของเคที่และก็สโลนนั้นก็ต้อนรับลูกค้าคนใหม่ เจกับลูคัสที่แต่งตัวมาในสภาพที่มอมแมม เขาก็ได้เลือกสโลนและก็พาเธอเนี่ยเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ก่อนที่เธอจะพบว่าผู้ชายคนนั้นน่ะมีรสนิยมที่น่ากลัวมาก เพราะเขาใช้บุหรี่จี้ไปที่ร่างกายของเธอ ทางฝั่งของเจสันก็โทรหาที่ทำงานของเคที่กับสโลน ทำให้ได้รู้ว่าเมื่อวานพวกเธอน่ะไม่ได้ไปทำงาน ทำให้เขานั้นมั่นใจว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเธอแน่นอน และก็เริ่มออกตามหาทั้งสองคน ขณะเดียวกันชะตากรรมของสองสาวเนี่ยก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เพราะว่าลูกค้าคนต่อไปน่ะแปลกกว่าที่เคยเจอ เจคกับลูคัสก็ใช้ถุงผ้าคลุมหัวทั้งสองสาวไว้ ก่อนที่ลูกค้าจะสวมหน้ากากหมู เพื่อจะปิดบังใบหน้าและก็เดินเข้ามาใกล้ๆ เขาตัดสินใจเลือกสโลนและก็พาเธอเนี่ยเข้าไปในห้อง เมื่อใช้หน้ากากหมูกลับไป เคที่เนี่ยก็เข้าไปปลอบสโลนที่กำลังรู้สึกบอบช้ำมากกว่าเดิม เจสันเนี่ยไปหานายอำเภอที่สำนักงาน และก็เปิดเผยว่าเขาไม่ใช่ตำรวจธรรมดา แต่เป็นถึงเจ้าหน้าที่หน่วย เอฟ บี ไอ เขาพูดด้วยความมั่นใจว่าหลานสาวของเขาจะต้องถูกลักพาตัวไปอย่างแน่นอน เพราะว่าในข้อความน่ะเธอไม่ได้ใช้รหัสลับสำหรับวันนี้ จากนั้นบอริสก็เข้าไปบอกลูกน้องว่าลุงของเคที่น่ะเป็นใคร รวมถึงที่เคที่โกหกเรื่องรหัสลับด้วย เพื่อจะไม่ให้หน่วย เอฟ บี ไอ น่ะมายุ่งกับธุรกิจของเขา เขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องฆ่าผู้หญิงสองคนนั้นทิ้ง และก็กำจัดร่างพวกเธอซะ ขณะนั้นเคที่น่ะก็ได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาพูด ทางฝั่งของเจสันนั้นก็ได้เข้าไปสืบในร้านกาแฟที่เขานำมาส่งหลาน เมื่อไปถามกับบาริสต้าเขาก็จำได้แค่ว่าสองคนนั้นน่ะออกไปกับรถกระบะสีน้ำเงิน วันต่อมาเคที่ก็บอกให้สโลนรู้เรื่องของคนร้ายที่จะมาวางแผนฆ่าพวกเธอ ไม่นานคนร้ายก็พาชายแต่งตัวมอมแมมน่ะมาส่ง เคที่ก็ใช้เวลานั้นในการหลอกล่อเขา เมื่อเดินเข้าไปใกล้เธอก็กัดที่คอเขาอย่างแรง ก่อนจะปลดโซ่ที่ล่ามพวกเธอไว้ และจากนั้นไม่นานนายอำเภอก็ขับรถมาเพื่อจะมาฆ่าพวกเธอ แต่เมื่อเขาลงมาจากรถก็พบว่าสองสาวน่ะได้ขโมยรถไปแล้ว พวกเธอน่ะก็มุ่งหน้าไปที่เมือง และก็ไปซื้ออุปกรณ์ที่ร้านขายเครื่องมือช่าง ก่อนจะจ่ายเงินพวกเธอก็ได้ถามกับแคชเชียร์เกี่ยวกับคนที่มีชื่อว่าบอริส และก็ชายคนที่ขับรถกระบะสีน้ำเงิน ซึ่งแคชเชียร์ก็บอกว่ารู้ที่อยู่ของพวกเขา ทางฝั่งของเจสันก็ยังคงพยายามสืบสวนต่อ โดยเขานำไปที่สำนักงานประกันภัยรถยนต์ และก็ถามถึงรถกระบะคันสีน้ำเงิน เพื่อสืบตามหาตัวเจ้าของรถ บอริสที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็พบว่าเคที่กับสโลนนั้นอยู่ในบ้านของเขา พวกเธอช่วยกันขว้างลูกเทนนิสฝังตะปูไปที่หน้า จนเขาน่ะบาดเจ็บสาหัส และตอนนี้โต๊ะกินข้าวก็ได้กลายเป็นเขียงเชือดสำหรับบอริส เขาก็เลยพยายามจะเสนอเงินแลกกับชีวิตของตัวเอง แต่ว่าทันใดนั้นเจสันน่ะก็ขับรถมาถึงที่หน้าบ้านของบอริส และภายในบ้านนั้นเคที่ก็กำลังพยายามสืบหาตัวตนของชายสวมหน้ากากหมูจากบอริสอยู่ เมื่อเขานั้นไม่ยอมตอบ สองสาวน่ะก็ใช้หอกที่ทำขึ้นมาเอง แทงไปที่หลังของบอริส จากนั้นไม่นานเจสันก็เข้ามาในบ้าน ซึ่งตอนนี้เคที่กับสโลนน่ะก็ไปแล้ว เหลือเพียงแค่บอริสที่เจ็บตัวหนักมาก จากนั้นนายอำเภอเนี่ยก็ได้บอกกับเจสันว่าบอริสไม่ได้เป็นคนลักพาตัวหลานเข้ามา เจสันเลยตัดสินใจโทรหาเคที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าโทรศัพท์ของเธออยู่กับนายอำเภอ เมื่อความลับถูกเปิดเผย นายอำเภอเนี่ยก็หยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่เจสัน ขณะเดียวกันสองสาวก็ขับรถมาจอดที่หน้าโบสถ์ และพวกเธอก็ได้รู้ว่าชายหน้ากากหมูเนี่ยก็คือบาทหลวง สโลนเนี่ยก็เข้าไปในโบสถ์และก็เผชิญหน้ากับคนร้าย พร้อมกับที่สองสาวช่วยกันทุบเขาจนสลบ และจากนั้นพวกเธอก็ขับรถไป โดยใช้โซ่นั้นลากบาทหลวงไว้ที่ท้ายรถ และก็ลากร่างของเขามาตลอดทาง จนมาจอดหน้าที่ที่หนึ่ง พวกเธอได้ราดน้ำมันลงบนตัวของเขา และก็จุดไฟเผาก่อนจะขับรถไป ขณะที่สองสาวกำลังเพลิดเพลินอยู่ เจสันก็ถูกนายอำเภอเนี่ยจับตัวไว้ เขาได้เห็นว่านายอำเภอจับตัววัยรุ่นสาวน่ะมาใหม่สองคน โชคดีที่ว่าเคที่กับสโลนเนี่ยเข้ามาช่วยพวกเธอไว้ทัน จากนั้นก็จับนายอำเภอน่ะมัดไว้ และก็ทรมานเขา โดยการให้เล่นเกมรัสเซียนรูเล็ต ก็คือการที่สองสาวน่ะสลับกันยิงนายอำเภอ โดยที่เขาไม่รู้ว่าปืนน่ะจะลั่นมาตอนไหน ระหว่างนั้นพวกเธอก็ยังไม่ช่วยเจสันนะแก้มัด และก็ให้เขานะหันหน้าไปทางอื่น เพื่อจะไม่เห็นพวกเธอ เมื่อเล่นไปเรื่อยๆนายอำเภอก็กลัวมากจนเขาน่ะสารภาพผิด แล้วในที่สุดเคที่เนี่ยก็ยิงเขาเข้าที่หัว และก็ปล่อยผู้หญิงสองคนที่มาใหม่ ก่อนจะบอกให้พวกเธอเนี่ยช่วยปล่อยเจสัน เจสันนะก็ถามว่าใครเป็นคนฆ่านายอำเภอ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ยอมตอบ เพราะถือว่าเคที่กับสโลนนั้นได้ช่วยชีวิตพวกเธอไว้ หลังจากนั้นเคที่กับสโลนนั้นก็ไปหาแม่ของเจสกับลูคัสที่บ้าน พร้อมกับที่สองสาวน่ะวางยาเธอ ก่อนจะพาเธอไปมัดไว้ที่ชั้นใต้ดิน ซึ่งในนั้นเจสเนี่ยก็ถูกมัดอยู่เช่นเดียวกัน ก่อนที่สองสาวจะมาทุบเจสด้วยไม้เบสบอล แล้วก็บังคับให้แม่ของเขาน่ะนั่งดู จากนั้นก็พาตัวลูคัสเข้ามา แต่แทนที่พวกเธอจะลงมือฆ่าเขา กลับยื่นไม้เบสบอลให้กับเขา แล้วก็บังคับให้เขาน่ะทุบตีแม่ของตัวเอง เมื่อเขาน่ะเข่าทรุดลง พวกเธอน่ะก็ยิงเขาตายคาที่ แล้วก็จัดฉากราวกับว่าเขาน่ะฆ่าตัวตาย ทางฝั่งของแม่ลูคัสก็ได้เสนอเงิน เพื่อจะแลกกับชีวิตของตัวเอง แต่ว่าเคที่นั้นก็ไม่ยอมรับ และก็ฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมด้วยเครื่องเลื่อยไม้ และสุดท้ายเจสันเนี่ยก็มารับเคที่และก็สโลนกลับมาที่บ้าน พร้อมกับพาพวกเธอไปส่งที่สนามบิน เพื่อเดินทางไปทำตามความฝันที่นิวยอร์กด้วยกัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Ravage เป็นเรื่องราวของฮาร์เปอร์ช่างภาพที่อยู่กลางป่าคนเดียว และเธอเนี่ยก็ได้ไปเจอเหตุการณ์บางอย่างเข้า จนทำให้เธอเนี่ยถูกพวกคนร้ายจับได้ เธอก็เลยต้องใช้ทักษะทั้งหมดที่มีเพื่อเอาตัวรอด และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องราวเริ่มขึ้นในขณะที่ฮาร์เปอร์ช่างภาพสาวที่นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล เธอมีผ้าพันแผลไปทั้งตัว ก่อนจะมีสายสืบสเลตันมาขอคุยด้วย พร้อมกับที่เขาได้อ่านรายงานของฮาร์เปอร์ การเดินทางของเธอผ่านหุบเขาชิทูมินั้น มันออกจะเหมือนกับในวนิยายเกินไปหน่อย สเลตันเนี่ยก็เลยถูกส่งมาตรวจสอบว่าฮาร์เปอร์น่ะเป็นคนที่เล่นยาจนหลอนหรือเปล่า หรือไม่เธอก็ต้องทำให้เขาเน่ะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพียงคำถามแรกก็ไม่ทำให้สเลตันน่ะเชื่อเธอได้เลย เธอบอกว่ามีทหารคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเรเวเนอร์ เป็นคนฆ่าบิลลี่แฟนหนุ่มของเธอ แต่เท่าที่สเลตันตรวจสอบมา ไม่มีคนชื่อบิลลี่ตามที่เธอบอกไว้เลย และจุดที่เธอบอกว่าพบศพบิลลี่อยู่นั้นก็ไม่เจอศพ และที่เธอไปที่นั่นก็เพราะว่าจะไปตามหางูแดง ซึ่งก็ทำให้เขาน่ะสงสัยว่างูแดงตัวนั้นน่ะมันมีอะไรพิเศษขนาดนั้น ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่เธอจะมาที่โรงพยาบาล ฮาร์เปอร์ก็เข้าไปในป่าและก็ถ่ายรูปธรรมชาติ และก็สัตว์ป่าตามลำพัง และเธอเนี่ยก็เพิ่งจะมาคิดว่าไม่ควรจะไปที่นั่นเลย เธอกินนอนในป่า พายเรือล่องลำน้ำเข้าไปในป่าอีกด้านหนึ่ง และก็ทำให้ได้เจอกับภาพที่ไม่ควรเห็นเข้า และทันทีที่เธอเห็นภาพนั้นน่ะก็ถึงกับอ้วก พร้อมกับคิดจะเดินหนีไป แต่แล้วเธอเนี่ยก็เปลี่ยนใจ และก็เดินไปแอบที่หลังต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับยกกล้องในมือน่ะขึ้นมาถ่ายอย่างเร็ว ก่อนจะได้วิ่งหนีกลับมาที่เรือและก็พายหนีออกมา ต่อมาเธอเนี่ยก็ไปที่รถกระบะของเธอแล้วก็ขับหนีทว่าไม่นานก็มีรถอีกคันน่ะตามมาด้วยความเร็วสูง แต่แล้วรถคันนั้นน่ะก็เร่งแซงเธอไป โดยที่ไม่ทำอะไรเธอเลย หลังจากที่เธอน่ะขับเข้ามาในเมือง เธอเนี่ยก็ได้ไปที่โรงพักที่ใกล้ที่สุด ก่อนจะเล่าให้กับนายอำเภอฟังว่าเธอเห็นอะไรมาบ้าง และเธอเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปไว้ด้วย ระหว่างที่เธอเนี่ยกลับไปที่รถเพื่อนำกล้องถ่ายรูปมาให้กับนายอำเภอ พร้อมกับนั่งฟังข้อความเสียงของบิลลี่อยู่ ก็ต้องตกใจกระทันหัน ที่อยู่ๆก็มีรถลากคันหนึ่งน่ะมาลากรถของเธอออกไป ทั้งที่เธอกำลังนั่งอยู่ในรถ เธอพยายามบีบแตรตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีใครเห็นหรือว่าได้ยินเลย ต่อมารถของเธอเนี่ยก็ถูกลากไปไกลจากเมือง และก็เข้าสู่บ้านหลังใหญ่กลางไร่แห่งหนึ่ง เธอถูกลากเข้าไปอยู่ในโรงนาขนาดใหญ่ ที่มีชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่งถือปืนรออยู่ ก่อนที่เธอจะมาเจอกับเรเวเนอร์ที่ได้รับสายจากในเมือง และก็ได้รู้เรื่องที่เธอน่ะใช้กล้องถ่ายฮาร์เปอร์เนี่ยก็เลยบอกให้เรเวเนอร์เนี่ยเอากล้องของเธอไป เพราะว่าเธอน่ะเป็นแค่ช่างภาพธรรมดาเท่านั้น ไม่ได้อยากมีเรื่องราวด้วย แต่ว่าเขาก็บอกกับเธอว่าเขาไม่ต้องการกล้องหรือว่ารูปถ่าย เขาอยากให้เธอน่ะลงมาจากรถดีๆ เธอก็เลยลงมาจากรถพร้อมกับปืนกระบอกหนึ่ง และก็ลั่นไกใส่ชายคนหนึ่ง แต่ว่าเรเวเนอร์เนี่ยก็ใช้แส้ตวัดข้อมือของเธอได้ และก็ลากเธอไปกับพื้น ฮาร์เปอร์พยายามจะสู้กลับ แต่ว่าก็ถูกเขาเน่ะฟาดและก็ทำร้าย จนทำให้เธอน่ะสู้แรงของเขาไม่ไหว และก็บอกไปว่าเธอเห็นเขากับชายคนหนึ่งในป่านั่น เรเวเนอร์ก็บอกว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้น ก็คือการอนุรักษ์วิถีชีวิต แต่ว่าชายคนนั้นน่ะกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ฮาร์เปอร์ที่เห็นว่าเขาทำอะไรไปบ้างน่ะก็รู้ดี ว่านั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เธอก็เลยเถียงเขากลับ แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกเขาซัดจนสลบ และก็จับเธอมัดไว้ เพื่อจะให้คนของเขานั้นมาขืนใจเธอ พร้อมกับจับเธอมัดห้อยหัวไว้กับคาน และเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในโรงนาเลย นอกจากตัวของเธอ เธอก็เลยพยายามจะเหวี่ยงตัวไปมา จนจับคานอีกอันหนึ่งที่มีหลอดไฟติดอยู่ได้ และก็ทำให้หลอดไฟนั้นแตก พร้อมกับใช้เศษแก้วมาตัดเชือก จนสามารถหลุดมาจากคานนั้นได้ และต่อมาเธอก็ได้ยินเสียงอู้อี้บางอย่าง ก็เลยไปดูตรงมุมห้องของโรงนา และภาพที่เห็นเนี่ยก็ทำให้เธอต้องกรีดพร้อมกับวิ่งหนีไปทันที เพราะว่าในนั้นมีคนถูกใส่อยู่ในถุงพลาสติก และก็ยังไม่ตาย พร้อมกับกำลังดิ้นรนและก็ขอความช่วยเหลือ ทางฝั่งของฮาร์เปอร์เนี่ยก็วิ่งโดยที่ไม่หยุดหรือว่าหันหลังกลับไปมองเลย พอเรเวนเนอร์กับคนของเขาเนี่ยกลับมาถึงก็พบว่าเธอน่ะหายไปแล้ว ทางฝั่งของเธอเนี่ยก็วิ่งผ่านทุ่งกว้างเข้าไปในดงป่า และก็ได้เจอกับกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง พร้อมกับที่เธอได้รองเท้าคู่หนึ่งมาใส่ และก็มีเชือกติดไม้ติดมือมาด้วย ต่อมาเธอเนี่ยก็เดินออกมาจากกระท่อม และก็ปีนไปที่ต้นไม้ใหญ่เพื่อจะมองดูรอบๆ และก็ได้เห็นว่ามีกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากป่าไกลๆ คืนนั้นเธอก็เดินไปทางกลุ่มควันนั่น และก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังเมาได้ที่ เขาก็เลยแขวนกระเป๋าเป้ไว้กับกิ่งไม้ และก็ล่ามม้าไว้ห่างตัวเล็กน้อย ชายคนนั้นเป็นหนึ่งในลูกน้องของเรเวเนอร์ ฮาร์เปอร์เห็นอย่างนั้นก็เลยย่องเข้าไป และก็ขโมยกล่องกระสุนออกมาจากเป้ของเขา จากนั้นก็ขึ้นไปบนเนินเขาที่มันอยู่เหนือกองไฟ ก่อนจะหย่อนกล่องกระสุนไปในกองไฟ เพื่อทำให้มันติดและก็เกิดไฟปะทุจนทำให้ลูกกระสุนระเบิดและก็ถูกชายคนนั้นจนแน่นิ่งไป ระหว่างเธอเข้าไปหยิบของที่ใช้ได้ในกระเป๋าของเขา อยู่ๆเขาเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาจับข้อเท้าของเธอเบาๆ ตอนนี้เขาถูกยิงจนลุกไม่ไหวแล้ว แต่ว่าก็ยังปากดีต่อว่าเธอ ว่าเธอจะไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ เธอก็เลยจัดการปิดปากปิดจมูกของเขา เพื่อจะให้เขาขาดใจตายตรงนั้น ตอนนี้ฟ้านะเริ่มสว่างแล้ว ฮาร์เปอร์เนี่ยก็วิ่งไปเรื่อยๆ พร้อมกับกระเป๋าของชายคนนั้น จนกระทั่งเธอน่ะสะดุดเข้ากับลวดเส้นหนึ่ง ที่มันถูกขึงไว้กับต้นไม้สองต้น เธอก็เลยเก็บลวดนั้นมา และก็ได้ยินเสียงของรถมอเตอร์ไซค์น่ะดังแว่วมาจากแถวๆนั้น เธอก็เลยเดินไปต่อเล็กน้อย และก็ขึงเชือกไว้กับต้นไม้ตรงนั้น โดยการขึงให้สูงเท่ากับหัวของเธอ จังหวะที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นมาหาเธอ เธอก็ล่อมัน เพื่อจะไปตรงจุดที่เธอขึงลวดไว้ ก่อนที่เธอจะล้มลงไปกับพื้นทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะไม่ทันระวังตัว จนทำให้เขาถูกลวดที่ขึงน่ะตัดคอจนขาด ต่อมาเธอก็ได้ปืนกับหมวกกันน็อกของชายคนนั้นมาและก็เดินออกไป จนได้ไปเจอกับลำธารหนึ่ง เธอก็เลยลุยน้ำแล้วก็ข้ามลำธารไป ก่อนจะมีลูกน้องอีกคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มาจอดตรงริมลำธารพอดี เพื่อต้องการจะปลดทุกข์จนกระทั่งเธอน่ะได้ยินเสียงดังขึ้น ก็เลยเดินลอดลำธารเพื่อจะไปดู จนได้เจอเข้ากับหมวกกันน็อกของเพื่อนที่วางอยู่ เธอก็เลยหยิบขึ้นมาดูแล้วก็พบเชือกที่ติดอยู่กับมันเลยจัดการสาวเชือกนั้นขึ้นมาเรื่อยๆและเชือกนั้นมันก็ถูกลากมาจากในน้ำและพอเชือกถูกดึงจนตึงฮาร์เปอร์นั้นก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำและก็จัดการยิงลูกน้องหญิงคนนั้นจนตายคาที่ต่อมาฮาร์เปอร์เนี่ยก็นำชุดของลูกน้องคนนั้นมาใส่จังหวะนั้นเรเวเนอร์เนี่ยก็ติดต่อมาหาลูกน้องสาวคนนั้นพอเห็นว่าไร้เสียงตอบกลับเขาก็รู้ทันทีว่าฮาร์เปอร์คงจัดการลูกน้องของเขาไปแล้วเขาก็เลยขู่แล้วก็ท้าให้เธอน่ะลองขับรถหนีไปดูซิว่าเธอจะหาทางออกได้ไหมเพราะว่าในหุบเขาแห่งนี้มีทางออกเพียงแค่ทางเดียวก็คือต้องไปตามแม่น้ำเท่านั้นแต่ว่าฮาร์เปอร์เนี่ยก็ไม่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะเธอใช้สองเท้าของเธอน่ะวิ่งออกไปจนได้มาเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งเธอก็เลยจัดการนำถังพลาสติกใบใหญ่และก็แผ่นไม้จากผนังกระท่อมน่ะมาต่อเป็นแพเล็กๆเธอใช้มันเพื่อล่องไปตามแม่น้ำอย่างมีความหวังว่าเธอจะสามารถหนีไปได้ต่อมาเธอเนี่ยก็ล่องแม่น้ำมาเรื่อยๆจนได้มาเจอกับบ้านหรูหลังใหญ่บนฝั่งก่อนที่เธอน่ะจะเดินไปที่บ้านหลังนั้นพร้อมกับที่เธอน่ะเคาะประตูอยู่สักพักแต่ก็ไม่มีใครน่ะเปิดให้ก็เลยถือวิสาสะน่ะเปิดเข้ามาในบ้านเองในบ้านเธอเนี่ยก็ได้เจอกับชายชราที่มีชื่อว่ามาลินเธอก็เลยขอเขาใช้โทรศัพท์แต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกกับเธอว่าไม่มีโทรศัพท์มาสิบห้าปีแล้วจากนั้นเนี่ยก็เลยเล่าให้เธอและก็ชวนเธอไปนั่งดื่มที่โซฟาข้างเตาผิงพร้อมกับที่เขาเนี่ยคุยเรื่อยเปื่อยและก็เล่าให้เธอเนี่ยฟังว่าตัวของเขาจะต้องฉีดยาเพื่อให้หัวใจตัวเองเนี่ยเต้นทุกวันและข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็จะถูกส่งมาอาทิตย์ละครั้งสิ่งของพวกนั้นมันทำให้เขาสามารถอยู่นี่ได้ด้วยตัวคนเดียวและก็ยังบอกต่อว่ามีเอกสารที่บอกว่าพวกเขาน่ะทำอะไรกับภูเขาลูกนี้บ้างต้นไม้ที่ถูกโค่นจากทั่วบริเวณนี้จะถูกส่งไปตามแม่น้ำพวกเขาต้องการจะสร้างและก็เปลี่ยนแปลงหุบเขานี้แม้จะต้องมีคนตายมากมายก็ตามและเขาเนี่ยก็เรียกสิ่งพวกนี้ว่าความก้าวหน้าของอารยธรรมถึงตอนนี้ฮาร์เปอร์เนี่ยก็เริ่มจะรู้ตัวแล้วว่ามาลินเนี่ยคือใครระหว่างที่มาลินเนี่ยลุกไปเติมเหล้าฮาร์เปอร์เนี่ยก็ได้เห็นเรเวเนอร์อยู่ในรูปถ่ายที่ตั้งอยู่บนชั้นของเขาเธอเนี่ยก็เลยใช้ความคิดอย่างหนักจนเหลือบไปเห็นเข็มฉีดยาบนโต๊ะของเขาก็เลยรีบจัดการนำสารเสพติดใส่ไปในเข็มฉีดยาของเขาและก็ทำเป็นนั่งรอเหมือนกับว่าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพอเขาน่ะกลับมาเสียงของนาฬิกาปลุกน่ะก็ดังขึ้นเตือนว่าถึงเวลาฉีดยาแล้วขณะที่เขาเนี่ยกำลังหยิบเข็มฉีดยามาฉีดเข้าไปฮาร์เปอร์เนี่ยก็ลุกมาปิดนาฬิกาปลุกให้ทันใดนั้นเองเขาเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับยาของเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่นั่งตะโกนอยู่บนเก้าอี้ต่อมาฮาร์เปอร์เนี่ยก็ไปหยิบอาหารบางส่วนมาใส่ในกระเป๋าและก็เดินออกไปจากบ้านหลังนั้นแต่มาลินเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเขารู้ว่าเธอเห็นอะไรหลังต้นไม้ที่เธอแอบอยู่และก็รู้ว่าเธอเนี่ยถ่ายรูปอะไรเอาไว้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำมันขึ้นมาเองพร้อมกับขู่ให้เธอเนี่ยวิ่งต่อไปเพราะพวกนั้นเนี่ยกำลังรอเธออยู่ต่อมาฮาร์เปอร์ก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นพร้อมกับขโมยรถกระบะที่อยู่ในโรงรถนะขับออกมาและวิทยุในรถเนี่ยกำลังรายงานสภาพอากาศว่าจะมีพายุฝนเกิดขึ้นและก็คาดว่าน่าจะมีลูกเห็บตกมาด้วยต่อมาฮาร์เปอร์ก็ขับรถมาตามทางเรื่อยๆระหว่างทางเธอก็เห็นรถนั้นถูกจอดไว้ตามข้างทางเป็นระยะพอขับมาได้สักพักรถของเธอเนี่ยก็ดับไปซะดื้อๆเมฆฝนตอนนี้ก็ตั้งเข้ามาแล้วเสียงฟ้าร้องเนี่ยก็ดังไล่หลังเธอมาด้วยเธอก็เลยตัดสินใจแบกเป้และก็ปืนลงมาจากรถและก็เดินเท้าต่อคืนนั้นเธอเนี่ยก็ใช้รถคันหนึ่งที่จอดอยู่ในป่าเป็นที่พักหลบฝนและตอนเช้าเนี่ยก็เลยเดินทางต่อและสุดท้ายเธอเนี่ยก็เดินไปเจอกับถนนใหญ่พอเข้าไปในปั๊มเนี่ยก็มีร้านขายของชำร้านหนึ่งอยู่และก็ได้เจอกับนายอำเภอที่เดินตามหลังเข้ามาเขาบอกว่าเขากับบิลลี่เนี่ยตามหาเธอตั้งแต่เมื่อวานบิลลี่เนี่ยตามหาเธอไปทั่วหุบเขา พอได้ยินแบบนั้นเธอเนี่ยก็ลดปืนในมือลง และก็ร้องไห้ออกมา เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะรอดแล้วนายอำเภอเนี่ยก็เลยเข้ามากอดเธอไว้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้ว ต่อมาเขาเนี่ยก็เจอรถของเธอ และก็นำข้าวของไปไว้ในเรือลาดตระเวนเรียบร้อย และจากนั้นก็พาเธอขึ้นรถขับออกไป ระหว่างทางฮาร์เปอร์เนี่ยก็บอกว่าเธอกำลังหนีคนกลุ่มหนึ่งอยู่ และก็นำกล้องถ่ายรูปมาเปิดเพื่อให้นายอำเภอดู โดยที่ไม่รู้เลยว่านายอำเภอนั้นได้กดล็อกประตูรถเรียบร้อยแล้ว แต่แล้วเธอเนี่ยก็ได้เห็นว่าในรูปถ่ายเนี่ยก็มีนายอำเภออยู่ด้วยทำให้เธอรู้ทันทีว่าหนีเสือป่าจระเข้เข้าแล้ว และก็กลายเป็นว่าตอนนี้เธอไม่สามารถจะหนีไปไหนได้เลย ต่อมานายอำเภอเนี่ยก็พาเธอกลับไปหาเรเวเนอร์ในโรงนาอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะถูกมัดไว้กับเสา และเรเวเนอร์เนี่ยก็ฆ่าวัวตัวหนึ่งต่อหน้าเธอ ทางฝั่งของฮาร์เปอร์เนี่ยก็พยายามจะแก้มัดเพื่อจะไม่ให้เขาเห็น ต่อมาเรเวเนอร์เนี่ยก็พูดพล่ามไม่หยุด จนทำให้ฮาร์เปอร์เนี่ยหัวเราะและก็บอกว่าเธอเนี่ยฆ่าคนของเขารวมทั้งมาลินยังไงบ้าง มาลินนั้นหัวใจวายเพราะว่ายาเสพติด และก็เจ็บปวดอย่างทรมาน เธอก็เลยสงเคราะห์ให้โดยการยิงเขา และนั่นก็ทำให้เธอสะใจมากในการจัดการกับคนของเรเวเนอร์ได้ แถมเขาเนี่ยก็ยังหาตัวเธอไม่เจอด้วย และก็ยังให้นายอำเภอชั่วน่ะจับตัวเธอมาที่นี่อีก และนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยโกรธเธออย่างมาก จนต้องเดินเข้ามาใกล้ๆ ส่วนทางฝั่งของฮาร์เปอร์นั้นเธอก็กำตะปูไว้ในมือ และก็หลอกล่อให้เขาน่ะมาแก้มัดเชือกให้สำเร็จ เขาต้องการจะสู้กับเธอตัวต่อตัว แต่ว่าทันทีที่เธอหลุดมาได้ เธอก็เลยพุ่งใส่เขาแล้วก็ใช้ตะปูในมือน่ะแทง แต่ว่าเขาน่ะก็ดันเธอติดเข้ากับเสา และก็แย่งตะปูไป ทางฝั่งของเธอก็ดิ้นรน และก็คว้าปืนที่เหน็บอยู่ตรงเอวของเขาน่ะออกมาทำให้เขาต้องปล่อยแล้วก็ถอยห่างจากเธอ ต่อมาฮาร์เปอร์เนี่ยก็ค่อยๆถอยหลังออกไปทางประตูโรงนา และตอนนั้นเรเวเนอร์เนี่ยก็ปล่อยเชือกเส้นหนึ่งทำให้บิลลี่ที่ถูกมัดอยู่เนี่ยร่วงตกลงมาตรงหน้าเธอ เธอเนี่ยก็เลยจะเข้าไปช่วยเขา แต่ว่าก็ถูกเรเวเนอร์เนี่ยพุ่งเข้ามาโจมตี เรเวเนอร์เนี่ยทำร้ายเธออย่างหนัก และก็ต้องทนดูบิลลี่ ถูกจับไปให้หมูเนี่ยรุมกิน ส่วนทางฝั่งของเธอเนี่ยก็ถูกจับห้อยหัวอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เรเวเนอร์จะเข้าไปจัดการกับวัวของเขาที่เขาฆ่าตาย พร้อมกับเย็บท้องของมันน่ะเข้าที่เดิม และภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาล สเลตันน่ะก็ฟังเธอเล่ามาถึงตอนนี้เนี่ยก็ตัดสินว่าเธอน่ะป่วย จากการแพร่ระบาดของฝิ่นจนทำให้เธอน่ะเป็นบ้า และก็แต่งเรื่องราวน่ะขึ้นมาเอง แต่พอเขาไปหาหมอที่รักษาเธอเนี่ยก็ได้รู้ว่า ตอนแรกหมอเนี่ยก็คิดว่ามันมาจากสาเหตุ ที่ตัวของเธอเนี่ยเหมือนกับมีวัสลีนทา จนทำให้เกิดการเผาไหม้ แต่พอหมอตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งกลับพบว่าเธอถูกดองในเอนไซม์ย่อยอาหารของน้ำดีวัว ไม่ใช่ถูกความร้อนทำลายร่างกายแต่อย่างใด เพราะว่าตัวเธอเนี่ยกำลังถูกย่อย จนทำให้ร่างกายของเธอน่ะมีสภาพที่ไม่ต่างจากการโดนไฟเผา และความจริงก็คือฮาร์เปอร์ถูกเรเวเนอร์นั้นจับยัดเข้าไปในตัวของวัว และก็เย็บปิด เพื่อต้องการจะทิ้งให้เธอตายอยู่ข้างในนั้นอย่างทรมาน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง